เครื่องป้าบ่ขายเอง
ผิด ก็พอบ่ผิด ใครผิดน่ะ
เจ้าหั้นแหละ
ถุง 20,000 นี่ก็ได้ มาเด้อ มาเด้อ ซื้อปลาเด้อ
ไปทำบ่น้องเฮยหลาย
ซื้อปลา ซื้อปลา เอาแม่ ปลาใหม่ๆ เลย ไม่มีสนใจ <laughs> อ้าว กลับมาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง กลับมาแล้ว เบิ่งปลากันเด้อ เพิ่นน่ะ ลูกสาวข่อยผู้เป็นได้ไหนหั่นน่ะ จะรับปุยบุยแท้เด้ ค่ะ กราบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ ไม่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องเปลล์คือเก่า
ลูกสาว หลานสาวนอนนี่ ลูกสาวเพิ่น สบายดีเด้
อยากไปอีก
อยากไปอีก แม่ชวนไปนะ
อยากไปอีก
ไปป้ามาเอาน้ำมันไป
มาเอาน้ำมัน
ไปดูดห้วย
สิไปดูดห้วยบัดนี้ วังมุนบ่
เขาว่าเบิดน้ำมัน ชวนป้ามาเอาน้ำมัน
เออ บ่ยอมบ่ลูก บ่ยอม บ่ยอมกลับบ่ได้บ่น่ะ
เจ้าบ่ทันได้เห็นคลิปนั่นดอก เพิ่นทันได้ลง
บ่ลูก
เจ้าพ่อหวยเนาะ ลูกเจ้า
ที่หนึ่งเด้อติ
เป็นได้ไดลูกหลา ม่วนบ่ บ่ม่วน
แม่ว่าบ่ม่วน
มา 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 คิดฮอดแม่บ่นี่ คิดฮอดแม่บ่ คิดฮอดแม่บ่ลูก บ่ ไปเบิ่งคิดฮอดแม่บ่ เออ
เขาก็บ่กินวะ คิดฮอดแม่วะ
โอ้ย เขาก็บ่กินได้บ่ลูก
ส่งกันแต่ละตัว
ไป มื้ออื่นบ่เป็นตาจะให้ไปแท้สาร
ช่วงนี้
เออ
นี่เหรอ
ทางบอกเหรอ
เอาให้สรุปแล้วลูกให้บัดนี้
ออกอยู่เนาะ
บ่ออก ออกแต่กระแดะ เพราะว่ามันถึกตมนะ เอาเฮ้ย ตื่นแล้วบ่นี่ บ่ มา ลุกขึ้นมาลูก มาเร็ว คือคิงหุ่มแท้
โยแหละ
เอ้ย เช้าเลยมื้อ มื้อบ่หายไปได้มื้อเด้อ อยู่นำแม่มื้อนี่ ยังบ่ยอม
บ่ยอม ชวนป้ามาน้ำมันเนาะ
ใจดี เด็กแท้เนาะ
ไปคู่มื้อ ดูพวกอยากลงไปเก็บดอก
ก่อนหมู่ว่าเพิ่นวะ ก่อนหมู่เลย
สาวๆ นี่นะ
ต้องมานั่งเฝ้ารถทำนาเด้อนะ
เอ้า เป็นอะไร กุ้งแตกวัด
กุ้งแตกลงขี้ตมเบิด
เออ
ลูกสาวจะทางลงก่อนหมู่เลยนี่นะ บึ้นบึ้น
สมใจแล้วอยากไปแต่เช้า เพราะว่าห้ามก็บ่อยู่วะ
สมควรอยู่ว่ะ
เออ
ไอ้น้องที่สองที่ตอนแรกก็บ่ทันเลยนะ
ว่า
น้องสอง
พี่เปียวเอ้ย ถ่ายได้ลูก
อันนี้ไป ไป ไป ลูกไป
ไป ไป เอาเฟซ ขายของกันเนาะ
ลูก
อันนี้ได้ชา บ่ได้ลงตมนะหมู่ว่านี่
โอ้ย ปล่อยกระลิบบ่ได้นี่
ว่า คือบ่ปล่อยลง เออ ให้เอาซะบ่ เอาแน่แน่ซะบ่ ไอ้ พอจะคิดดูได้ ก็เปกแท้นี่ฮะ
สุมเมียวบ่
ก็เปกแท้นี่
เป็นบ่
แน่แน่แน่บ่แน่แน่แน่ ใช้ป่าเลย ว้ายอยู่นี่ว่าซะ โอ้ปิ้งเลยเนาะ
แม่
โดย
จับปลาตัวใหญ่เลยมันใหญ่
บ่ จับปลาหลายๆบ่ลูกตบง่ายๆแล้วบ่
ตัวใหญ่
โอ้ยตายหลานน้อยจ้ะละมึงนี่มัน ตบกล่องไปที่นั่น โพดโพดได้เจ้าเนี่ยเราเว้ย เดี๋ยวแม่เอาน้องไปกันแม่เอาน้องกัน
จักหม่องไปยัง
เอาน้องนี่
จักหม่องไปยัง
เฮ้ยเนาะ
เก็บมะขามใส่
เฮ้ยดูสภาพ ตอนไปก็ตอนกลับ แตกต่างกันหลายยังมาข้ามสมบ่เห็นไหม แกะไปหลายๆเด้อ เอ้าเฮ้ย กลับมาเป็นอันนี้บ่มื้ออื่นแม่บ่ให้ไปได้จ้ะ ม่วนบ่กินแกงแซ่บอะไรแกงปลากินแซ่บบ่ ฮะได้กินอยู่บ่ แม่ได้ยินว่าป้าว่าเจ้าบ่กินข้าวเลยว่าซั่น
แต่ว่าแม่บ่ไป
เอามาอยู่แม่ขายของขายเครื่องอยู่เฮือนนี่นะ มึงแน่ทรงผม <laughs> ทรงผมดูขายไปคนละทิศคนละทางเลย เอานั่งนี่ค่ะด้วย เอาไปใช้นะ เป็นไอ้ระบาดนี่ เอานั่งก่อนจ้ะ
กินเนาะ
กินนมเอาไป มาหอดกับนมมื้อเช้านี่กับนม โอ้ย ลองเลย แค่มาเมาให้ฟังเลยไม่นมได้มาม่าได้น่ะนะ ดูสภาพ <laughs> ดูสภาพของนาง เจ้าพวกแม่อันนี้กัน
เครื่องป้าบ่ขายเอง
ผิด ก็ของผิด ใครผิดน่ะ
เจ้าค่ะแม่
ตลอด
ป้าพี่ตลอดวะ
ป้าผิดตลอด
สลัดป่านะบอกให้ขายเครื่องกับบอกขายป่าเดี๋ยวโว้ย
ขายได้ไหมขายทุกมื้อป้า
ป้าผิดเลยนะ
แม่นั่นป้า
ป้าพิษ
ป้าผิดเฉยเลย
พิษเชย ป้าพิษเฉยเลย ป้าไม่มีผมหายป้าดูป้า ไม่ดูละเป็นตื่นนอนไปพี่น้องงี่เง่าเลยนึง ทำไมได้เปิดเพลงเนี่ยนะ
เลื่อนอยู่ดิ
ฮะ
เดี๋ยวให้แล้ว
แต่ปิดก่อนไหม ได้จังพัน ไม่มาถูกค่ะ วันนี้ก็มีคนเสียชีวิตอีกแล้วอยู่บ้าน แม่น้องเปลว เป็น อายุ10 ปีนึงนะเป็นผู้หญิง มาเป็นรอยมาแต่เทพคนแหละ
ไม่ยิน
แล้ววันนี้มาเนี่ยมาเป่า รถ มันบ่ไข้เหรอได้มาไป อาจจะไปเวียงจันทน์มา ถึงว่าเป่าเลย ที่จริงคนบ่ได้เป็นแต่ตาย แค่แบบว่ามันแค่ขามันลอยซื่อนะ เราเสีย กระเป๋าน้ำมัน
เจ็บปีนี่เจ็บ
โอ้เป่า
มันไม่คอยไม่คอยว่าจะปะแม่บอกเอาอันนี้มันคุ้งหัวหัวมัน มันมีแต่ดีเดียวอะ โอ้ยลูกสาวอีกแล้ว
บ้านเขาตายบ่ให้ตายนี่
แม่ หน้าลูกอัน ลูกคนซื้อล้านนี่ไหม
หึ
อันเพื่อนย่าบุญมีนี่แหละ ป้าลูกป้าเพิ่นนะแม่น
เออ
อายุ10 ปีเนาะ18 ปีเนี่ย
เป็นยังแต่
ว่าเป็นรอยชื่ออะไรค่ะบ่ฮู้สาเหตุแน่ชัดปานใด ตอนแรกวันแรกก็เปล่าแล้วว่าวินหัวเห็นไหมปะวินหัว
บ่เฮือนเขาลอยบ่ ฮะ เอาไว้ตาย พี่น้อยยังปวดก็ยังปวด
แม่
หากิน
แม่ทุกมือบ่
กินรถ เอาก็ได้
เอากระจายบ่แม่
เออแล้วก็ตายลูก
โอ้ไม่นี่ ไม่เห็นแล้วบ่ ยอดแม่ การจบ
ขามมะขามโล7,000เลยเด็ด โล7,000
เอาเขามาไว้ใส่ต้มต้มหนึ่ง
โอ้ยหนอเบิ่งจะมาสิฮุบเขาด้วยมะ
อ่า
มันเป็นแต่ชึกอยู่เลยลูก
เรามาสระใหม่ อาบน้ำใหม่ถูสบู่ใหม่
เสือขยาวก็บ่มาเนาะ หนาวเด้นี่ อย่าลืมเด้อเบิดเด้อ
ไม่ได้ไปแล้ว
โอ้ไผฝากไปเอามาให้แก
มือใหม่เขาเพลงเราจะไปบ่
ก็เขายังง่วงนะ ยังไปอีกง่วงเนาะ
บ่ได้ไปลูก ถ้าเขาเพลงมือเขาเพลงเขากันเอาจับไปเพลงบ่
เอาจักตายอีกเลย
ว่าจักนะเพิ่น
ไปจะด้วยนะ
เออ
โมจักไปกิน รถบ่ใช่ใช่จะได้นะอยู่ตรงนี้ สำหรับวิธีการงบประมาณ น้ำ ให้จะได้เด้
เนาะ
จะได้
จักแล้ว
จะรุ่นกัน
ชาติน้ำมันหอยบ่
ก็น้ำมันหอยโอ้
ตาน้ำมันหอยบ่มี มีแต่น้ำมันเธอเอาบ่
มันเถอะ
โอ้ยบ่ว่าอะไร ขึ้นไฟหน่อยไฟยังมาบ่ครบอยู่ ขายตัวนี้กันแบบขึ้นใหม่มา
เสือคนมาถามโคโรนบ่
โคโรน น้ำมันหอย แล้วก็มื้อนั้นน่ะซีอิ๊ว
มัน
ว่าถ้า
หิวดิ
ว่ามื้อนี้ก็ไอ้กระดาษทิชชู่ว่าซั่น มื้อนั้นว่ามีคนมาถามยาแมว โอ้ยหลายอย่างเนาะ หลายงบบ่พอหรือบ่ครบของบ่ครบ และขายซื้อนี่ออกไปก่อนแบบกะละมันเหลือเขาก็จะเอาแนวใหม่มานะ
คนก็ถามหาบัวติบ่
ถ้าว่ามันบ่เบิดเขาก็แนวใหม่มานะมาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
คนก็ถามบัวติ
แม่นบางคนก็ถามบัวบัวรดน้ำนะไว้พี่น้องเลย แล้วเบลตายอยากขึ้นจะได้มาลงอีกบัดนี้
ครับ ครับ
เลยเต้นอีกเงินเดือนตั้งเท่าไหร่ปี
ครับแม่
เก็บไปเยอะฮะ
ต้องครับ
เราจับได้ลูกหนาเราจับบ่มี จักกับป้าเป็นเบิดเลย โอ้ เอาคือเป็นจังซี่ละบัดนี้
มาแล้ว
เออ นี่ไปเอาไปเครื่องไป โทรศัพท์เอื้อยเปลวได้ลูก
เครื่องขนมนี่เครื่องผ่านะ เอาแต่บ่ เครื่อง
ของครบนี่ก็สิมีคนเข้าดุอยู่นี่ ของบ่ครบเป็นน้ำพุ ของขาดหลายอยู่ได้นี่ กระดาษทิชชู่เปียก กระดาษทิชชู่แห้งเนาะ เพราะว่าคนบ้านเฮาแบบมีคนป่วย เพิ่นต้องการกระดาษทิชชู่
ไปไว้
เอาไหนลูก ลูกโป่ง ลูกโป่ง ใช้มันมีคือมีหลายหน่วยอยู่ลูกโป่งน่ะ ไอ้เรื่อง ลูกโป่งก็มีหลายหน่วยอยู่ค่ะ
ปล่อยมาลูก
ปล่อยมาลูกนึง มันปล่อยไปทำไร
ไม่ปล่อย ไม่ได้ปล่อย
มันปล่อยไปเลยตอนไปหั่น
เออ มา
ดิ
เลย
น้องกินก่อน
กิน
เอาหรอก
กินตอนนี้
ก็ให้แม่ก็เสกให้ลูกเด้อ ป้าเสกให้บ่ได้ตอน
ป้าไหวดิ คนตื่นนอน นอนหลับแลง ตื่นมาแล้วก็อย่างงี่เง่าหน่อยนึง การบ้านเฮ็ดแล้ว แล้วบ่อยู่เฮือนน่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกันนะ มื้อนี้ลูกค้ามาถามหลายอย่างเลยเนาะ น้ำมันหอย เฮ้ย บ่ได้กะกระดาษชู่บ่ค่อยมีเลย นอกจากร้านบ่เตียงเพิ่น คนแถบนี้บ่ค่อยมี ใต้ เดี๋ยวมันมีก็เบิดแหละ ถ้าจะไปซื้อ
เขาบอกว่าให้เจ้าซื้อ เขาบอกว่าให้เจ้าซื้ออยู่ตรงไหน เจ้าคือบ่ซื้อนั่น
เงินบ่ ชื่อมันอยู่หนูพ่อเลย เฉพาะลูกเอาขนมซื้อแม่ก็หงายหลังแล้ว เออเนาะ จักสิมีคนสิมาถามอีกล่ะ ถามเหมือนกัน
ไข่เจียว
ซอสน้ำมันหอย แต่ว่าน้ำปลามีแล้ว น้ำปลาเนาะ
ไข่เจียว
น้ำปลามีแล้ว ยังขาดยังละ ซอสซีอิ๊ว
อยู่เฮือนแต่เดียว
ขวดน้อยเอาเนาะ พอดีนะ ซื้อมาเลย คือมันมีคนถามเลย เอ้ย ว่าน้ำมันเนาะ อาจจะได้ขายสองแก้วเถอะ เอาเงินของลูกค้าถาม พอซื้อมาแล้วก็ยากเลยสิมาถามอีกเหรอ เพราะฉะนั้นกระดาษน้ำมันนั้นได้ขายสองขวดนี่เหรอ ยังบ่ได้ขายเด้อมื้อนี้เด้อ ว่าให้เจ้าไปหาว่าอันแบบเตี้ยๆ เนี่ย จะมาคนบ่เห็นจักเหรอ
โอ้ย เขาเห็นอยู่ดอก เขาจับอยู่ดอก
ว่า
เขามา
เห็นไหม เออ ของน้องเปลวบ่
อืม
ของเปลว
บาวิได้เจ้าบ่มาขายกระถาม
ถามนี่
บาวิได้เจ้ามาเดี๋ยวก็วิ่งกระถาม
เนี่ย
อย่าไม่เอาพี่กัน
อย่าไม่เอามีแล้วแต่ยังมีถุงให้
แล้วอย่าไปให้ได้ของมีผมมาถาม ว้ายเนี่ย
แต่ยากเนาะ
ครับ
ครับ ได้ไงในจับเลยกัน เอาอายป้าดุ้งไปกว่านี่ เห็นยังนี่ ใช่ เฮ็ดให้แม่สะออนได้กว่า เนาะ ได้เอาแต่ใจตัวเองแท้ หนาวก่อน ดีตัวหน่อยเข้านำกันได้ ทำไมอ้วนบ่แฮงนะ
ไปเลย เจ้านี่แล้ว หัว
เอา ลูกเขยเจ้าในกระลาน แล้วถามว่าเป็นไผเรา งานเราบ่จักคนมืด ยังบ่ได้อาบน้ำเลยนะ นอนมืด
นี่ มานี่
กลับไปก็นอน เมื่อย
แม่ก็เล่า
อาบ
แม่
สิอาบน้ำแล้ว
แม่
โดย
แม่เป็นไข้แล้วก็บ่อาบนี่
อ๋อ โอ้ ไข้ก็บ่อาบเนาะ
อาบน้ำ
ก็คอยได้ยินเรียกพวกครับว่า อู้ หมอน้อย
โอ้ ค่ำมาแล้วลมหนาวเลยเนาะ ค่ำมากะฮ้อน สิได้ขายตื่มอยู่ได้ของ มันหนาวแล้วบัดยังค่ำมาแล้วคนกะดิบไปดิบมาเข้าเฮือนเรียบร้อย บ่ออกจากเฮือนเลยนะ
ไปโรงเรียนบ่
บ่ได้ไปลูก
เอ้ย อยากออกข้างนอก
แม่น
<laughs>
เออ เขาแล้ว
มื้อละมื้อก็ได้ฮอดแสน ละมื้อก็บ่ได้ เบิ่ง
ฮอดได้เฮา ฮอดบ่ ราคาเลย
แม่
บ่หลุด บ่หลุด แต่ละมื้อส่ำนี้นะ บ่หลุด
แม่นแล้วก็ดีเด้อ
เออ อะไรอยู่ จะไปตึงเงินตัวอีกต้องใช้จักติ
มันได้ถึงฮอดหา
เออ บ่ได้หา หายไปฮอดหา
มันขาด
เฮ้ย นี่
ยังขาดหลายอยู่ พวกกระดาษทิชชู่ พวกนี้นะยังบ่ได้เอามาเลย เดี๋ยวเอาทุนตัวนี้แล้วไปต่อ
ได้บ่
ก็ถือว่าเรื่อยๆนะ เรื่อยๆ แต่ว่าช่วงเว้นๆนี่มันก็ถามว่าค้าขาย ช่วงเว้นๆนี่มันจะเงียบ
เช้าตอนนี้
มันสิได้ช่วงเช้าเองว่าให้แม่เฒ่าแล้วเปิดให้แต่เช้า
แม่ แม่
เออ
ครับ
เบิ่งชับ
แบตเบิด ไม่ได้เบิ่งนั่นอยู่ ไม่ถ่ายคลิป เสียงดัง
เนี่ยประมาณกัน
เอ้ย
เอาของมึงแล้ว
ติดพึ่งแล้ว
หาปิ้งปิ้งปลาไว้
จักแม่นว่าชัว
ของเปลว ของแม่
เอาบอกให้ป้าลุงฟังเลยวันนี้ไปเจ็บไปเก็บปลาเป็นได้มื้อนี้
ผู้ชายบ่ปากกันนะ
ปากนะ ใช่จะแดดนี่เลย อย่าป้ายได้ค่ะคือจะคือว่าท้ายใช่ เมื่อยนะ
แต่อย่าป้ายว่าไปดู
จะต้องยุดเกี่ยวหมาก
ยึดก็เทียมหมาก
เจ็บปากว่าเช้า ว่า ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่ไปหน้ามัน
นี่มันเป็นจ้ามันกิน
บ่ม่วน
แม่ไปนั่งจำนวน
ใช่มันกินพูดได้แล้ว
ให้แม่ไปน้ำจังม่วนมาฉันไปพี่น้องเลย
มันเป็นลางๆเลย
อีแม่ก็บ่ว่างอีแม่ก็ช่วงนี้อีแม่บ่ได้ไปใส่เลยอีแม่เปิดร้านช่วงนี้บ่ได้ไปใส่เลย
นี่ว่าป้าเนี่ยป้าพิษอ่ะ
ป้าคนผิดเลยป้า
ป้าเป็นคนพิษ
ไหวเลยป้าเนี่ยเอ้ย
แม่ว่าไปใส่กระโทษป้า
โคตรป้าผู้เดียวเลยบ่ขายเครื่องให้แต่แม่ขายเครื่องซุมื้อป้าเนี่ยเนาะ
แม่นบ่
อุ้ยเนาะ
ป้าพิษบ่ลูก พิษตลอด
แค่ตอนต้นก็เลยมา
ป้าผิดเลยป้า
ตอนนั้น
ด้านไผสะด้านไผนี่
นั่นแม่
แน
แน่
่
ก็แม่เป็นคนเผาติ
เออกับแม่แล้วเป็นคนเฝ้าอ่ะ ทึกอ่ะลูก บ่ทึกอ่ะอยากไม่ได้อยากให้แม่ไปต้องยกความผิดให้ป้าบ่
มาเช่า
ฮะมันบ่แม่นได้ลูก
ช่วย
เพื่อว่าเช้านี้กะ
โอ้ยเพื่อจะออกจากเฮือนย่าเอ้ย
ช่วยแล้วเช่า
ตอบสามหัวเนาะแล้วผู้หนึงยังผู้หนึงแล้วผู้หนึงยังผู้หนึง มูซาเมื่อย ไปจ้าเมื่อย
เขาเบิ่ง
บังครับ
เขาบอกเขาจักเขายาก
บังคับ
เขาบอกเขาจัก
บัง
ไม่ได้
จ้าต้องบอกให้ข่าวมาหาเบิ่งเอง
บอกแล้ว
อ่า
เรียกอยู่ใช้ไหนเบิ่งว่าคันมีก็เห็น
อ่า
คันบ่มีน่ะแม่บ่เห็น
ต้องให้เขาเจ้าออกข่าวมาเบิ่งเองบางทีเขาเจ้าซื้อเนาะวันเฮาก็สิมักสูบยาสูบหยังกันนะแบบสูบยาสูบนะ
ไป
ไอ้เพิ่นห้องมันเพิ่นสิห้องซื้อได้เนาะคือแม่น้องเปลวเนี่ยบ่ฮู้ซื้อมาขายอยู่หาบ่ฮู้ซื้อยา เอาข่าวมาเบิ่งเอง
แม่ แม่
ยังบ่ฮู้
แม่นเพราะว่ายังบ่ค่อยรู้เรื่องนี่ปานใดมันมีหลายแบบใดแบบว่าคือแบบเนาะมันแบบพัฒนาหลายเกินนะสื่อพวกนี้ก็ตามบ่ทันให้พี่น้องเลย
ฮะ มะม่วง ของเปรี้ยวไปอย่างกันนะอย่างมะขามนะ
บังคับ
ใต้คุณไหน ใต้สุดผูก
บังคับ
อันเธอนี่กับเบิ้ง อืมเอาไปก่อน อืม ไปเบิ่งมะขาม เบิ่ง ไปเบิ่งมะขาม สิเอาซับให้เบิ่ง สิเอาซับให้เบิ่ง
เก็บผักกาดไว้ให้กันเด้อนะ เออ สิมาแกะเอาในมันออก
ไปเบิ่งก่อน โอ้ย เบิ่งมะขามก่อน จะให้ไอ้บ่าวบัวคนแกะให้บ่ เออ มะขามส้ม มะขามส้ม สบายดีเด้อ อกหักดีขึ้นยัง ฮะ ดีขึ้นแล้วบ่
ยังอยู่
จิตใจนะ
คือเก่า
ยังคือเก่า สุดท้ายยังคือเก่าอยู่ปะ
ฮักบ่ฮัก ฮักคือเก่า
เฮ็ดได้ใช่ปะเนี่ย
ดีขึ้นแล้ว
ตอบไปคำเก่าเนาะ มันก็บ่ดีขึ้นจักเทื่อแล้วอะ
ให้ลูก ให้ลูก เนี่ย
บอกเอ้ยถามแน่ มันก็ปานนั้นบ่เฮ้ย ปานนั้นติ
ไอ้ดีแล้ว
ระหว่างเอ้ยฮ้ายกับผู้สาวอกหักนี่ อันใดเจ็บกว่ากัน
ทำกัน
ซ้ำกัน แม่นอยู่บ่ กันว่าบ่แม่นดอก กันว่าซ้ำกันนะ
แก้ว
เอาทำมา
แก้ว ไป
ถ้าว่าเอื้อยฮ้ายกับผู้สาวอันนี้น่ะ มันบ่แม่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะ
เด้แจ่วผงเลยเด้ ไป โอเคนะ ให้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เพิ่นพากันมาแต่ดูดปลาแล้ว ทางน้องเบลกะบ่ม่วนปานใด แม่บ่ไปนำมื้อนี้ แม่จะแน่ตามเอาโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ใช้งานนี่กะบ่ได้หนาจังเลยลูกก็ได้ มาแต่กล่องแพงแม่บ่ลูก โอ้ อีด่าแพงแม่ ก็เลยบ่ยอมกินข้าวกับปลาเลยบ่ลูก โอ้ย เว้าสนะสงสาร เนาะ เว้าสิน้ำตาไหลได้แม่นี่เนาะ แพงแม่จะบ่ยอมกินข้าว
กินข้าว พ่อเขาถามแม่เขามาป้อน
แม่เขามาป้อนบ่ลูก ได้ไผป้อนมาเลย แน่ แม่ไปบ่ได้ก็ให้ป้าป้อนเด้อ แม่ก็บอกแล้วว่าแม่บ่ได้ไป แม่ก็บอกเจ้าแต่เช้าเลยเด้ เดี๋ยวป้าตามไปนำหลังเด้อว่าซั่น เดี๋ยวทางไหนหมู่กินแซวๆ บ่เห็นหน้าแม่สิว่าได้เนาะ กินฮอดแม่จะจ้อยได้หั่นน่ะ
ต้องเป็นสาวแล้วนะ
อ่ะ สาวๆ มองๆ บ่ลูก
เฮ็ดผมเช้าพัด
อ้าว
ป้าจะพันหลาย
ได้ได้ โอ้ย ปลา ปลา ซื้อบ่ ถุงซาว ถุงซาวล่ะ
เอาครับ
พอดีปิ้งแซ่บ พอดีมัน
พอซื้อสิเป็นได้นะ พอซื้อ พอซื้อเลย ถุง 20,000 นี่ก็ได้ มาเด้อ มาเด้อ ซื้อปลาเด้อ
จะทำบ่น้องเฮยหลาย
ซื้อปลา ซื้อปลา เอาแม่ ปลาใหม่ๆ เลย ไม่มีสนใจ
ปลา ซื้อปลา
เออ โอ้ ปิ้งมันได้นี่
ถ้าปิ้งมัน
มันชวดๆ เดี๋ยวนี้ โอ้ย เราบ่เคยขายปลาได้ยายเนาะ
แต่ก็ยาแนวหมูได้กิน แต่เฮา
บ่เป็นหยังซะเนาะ
ใช้ดูบ่นะ ดู
ที่ใดอะ ทุนก็บ่ได้แพงปานใดนะ ว่าซื้อมาปล่อยกะ
ดูดเอง
หลายเติบ
หลายเติบอยู่
เพราะว่าเฮาไปปล่อยมันก็ไปนำเนาะ
ดูดเบิดนั่นแหละแม่
โดย
อ้าว ไปทอดเนี่ย ข่อยไป
งานข่อยมีบ่เนี่ย เบิ่งก่อน สั้นเลย
ไปปลาเฮ้ย
ปลาปากปลา ปลาปากปลากินหญ้าหน่อย มาเด้อ มาเด้อ
ปลาปากปลากินหญ้า
ทอนเงิน โอ้ เอาไปแล้ว ทุนของแม่ เอาใส่ถุงใหญ่เลยเนาะ คุณน้องก็เอาอีกแล้ว ทั้ง <laughs> กลับมาหิวให้พี่น้องเลย อ่ะ กินลูกละ เอาหล่อมเด้อ มากินนำเอื้อยบ่นี่ ไปพวกข้าวแกะเนี่ยมาเลยแม่ หล่อมเอ้ย
ถ้าบอกให้น้องกินตัวนี้
ให้น้องกินตัวนี้
มันเผ็ด
เออ บ่ อ่ะ โอเคเนาะ ให้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลล์ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ และก็ลูกค้าเนาะ ที่เข้ามาอุดหนุนในร้านของแม่น้องเปลล์เนาะ ให้พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย